น้องไทยสบายดีพี่น้องเบิร์กสกุสกุลน้องเข้ากับกเาาปาแล้วส,ง 3, สง่งสารมาเซนแอลเราไหมพ่อมาเก็จะมาพาทุกคนมาเบิรงนนกน้องลักกะมาอ้ข้อมูลข่าวสารนอ้องคุยว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะทุกคนน้องก็ถือว่าในยุคป,ปัจจุบันนี้นอ้องทุกคนน้องก็ถือว่ามาฮอดระยะนี่ก็ถือว่าเอาได้จ่ายค่าบริการน้องค่าอินเทอร์เน็ตนั่นจะเป็นสาวพันที่น้องทุกคนน้องเพื่อความรักษาความปลอดภัยนั่นเองนะทุกคนกน้องแล้วก็ตั้ง คนก่หลายๆาคนเนาอยู่ในประเทศลาวฮองกงผมผควมพออุกพอใจเนาะเออว่าเป็นอย่างเมื่อก่อนเนาะมาในปัจจุบันนี้เอ่อถือว่าเมื่อก่อนนั้นขาบผมได้จ่ายอย่างเลยเนาะแต่ในปัจจุบันนี้ฮขากงได้จ่ายสามพันกีปต่อเดือนเนาะทุกคนลองก็ถือว่าเขาเติมเงินนั้นเขาจะจะตัดเป็นค่าสาคววมปลอดภัยนั่นเองนะทุกคนลองก็ถือว่าในยุคปัจจุบันนี้เพื่อนก็ได้ตัดไปสามพันกีบเนาะ ก็ถือว่าหลายคนกับบอเห็นดีเนาะคุณเนาะเออถือว่าถ้าในกรณีแบบนี้เนาะคุณเนาะเราก,ก็มีหลายคอมเมนต์เนาะมีท่าวิจารณ์ว่าเออ,เออเก็บเงินไปเฮ็ดยังเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี่เนาะก,ก็ถือว่าอ,อ่าก็จะมีการแบบอ,อ่าให้ประชาซนเนาะเออประชาซนกับบางคนก็ว่าโอ้โหเก็บเงินประชาชนพูดที่ประชาชนบ่ออย่ประมาณนี้นะคุณเนาะก็ถือว่า จะเพิ่นได้ออกข่าวมานอกกัถหรือว่าเพื่อนเอาไปรักษาผูวปคุมไถเนาะเออก็ถือว่าว่าจะเป็นความเสี่ยงในการที่ในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าแก๊้งคอ์ซิเตอร์มันกันหลายเนาวคุณเนาะก,ก็ถือว่าเอากระบ,บสามารถควบคุมได้นั่นเองนะเออแต่ละเพื่อนก็นจะเอาตัวนี้เนาะถ้าในกรณีเพื่อน,น เราได้จ่ายไปสาวพันทีมเนาะถือว่าเป็นข้อดีก็คือว่าเพื่อนจะหักษาโปพอดไปยในการแล้วกว่าเป็นวิสาชีพอย่างประมาณนี้เนาะมาตัว้วย่วหรือว่าหลอกลวงกับไซเทน็ตไปในทางที่พอดีเนาะที่มาหลอกลวงเอาเงินของเขาน,นั้นเองนะทุกคนเนาะถือว่าเราได้จ่ายไปให้เพื่อนการหักษาโปพอดไทยของเราถือว่ามีข้อดียู่เนาะทุกคนเนาะข้อดียู่ตัวนี้เนาะอ่าก็ถือว่าเสียเสียไปเถอะสาวพันธีนั่นเองนะอ่า แต่หลายคนก็ยังประธานเข้าใจแล้วก็หลายคนก็ยังมีข้อสงสัยเนาะเพราะว่าจะเป็นเออ่ถ้าเขาเสียไปแล้วดอกเสียไปแล้วล่ะในกรณีแบบอ่าเอาฮัจจิฮักษามันได้แนี้ยอเนาะเอออันนี้เขาก็ยังประธานพูดเถื่อนาะเออแล้วก็หลายคนก็อีกเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่อ่าทุกๆคนอยู่ในอจอโเราเหากะโบโบห็นดีเนาะที่อ่าจะมาตัดแบบนั้นนั่นเองนะก็รือว่าสาวมันกรี๊กับ เบิ่งคือว่าเป็นจํานวนน้อยเนะาะแต่ว่าถ้ารวมกันในอย่างขนาดกั็หลายตที่เยอะเนาะเพราะว่าจะเป็นอ่าหลายตื้อเ,าเนอะเอา,าะนาอ,อะ่หลายตื้อแหงเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขามาเบิ้งกับข้อคำถามจากอันตัวนี้กันเลยเนาะทุกคนเนาะที่ที่เขาเจ้า,าถามมาเนาะก็จะเป็นอ่าค่ารักษาความปลอดภัยแม่นยังเนาะอ่าค่ารักษาความปลอดภัยเนาะอาจจะจะตอบว่าสำหรับการบริการทุนขุมนอนและอินเทอร์เน็ตแมนค่าบริการ เกิดจากการปุ้มคล้องโควิดภัยว่าจะเป็นของระบบบริการเนาะเราจะรัคมและอินเทอร์เน็ตเนาะรือว่าเพิ่อนอันนี้เนาะความรักษาโควอดไัยก็คือว่าเพื่อนจะรักษาโควอดภัยการบริการและอินเทอร์เน็ตนั่นเองคือป้องกันพิษอาชีพเนาะที่ใช้อินเทอร์เน็ตที่ไปในทางที่บุธุทธเนาะที่แบบไซต์เพจลอมันนั้นอันนี้เนาะที่มาลอกลวงเขาั่นเองนะทุกคนเนาะจะถือว่า เพื่อนกิจะพักษาแนวนั่นนะครับเนาะเป็นอย่างต้องเก็บคาพักษาขุปต์ไผ่นนี้เป็นคําถามเนาะเก็บไปเห็นอย่างไปเพื่ออย่างเนาะเพราะนี้จะเป็นเพราที่ข้าเจ้าตอบเนาะ,ะจะเป็นการพักษาขุปต์ไผยเนาะสำหรับเราทุนโกคมและอินเทอร์เน็ตเนาะของโซ่ปลาวเมนเก็บเข้าในกองถือพัฒนาโทโลกคมเนาะ,อะ รคมและการเห็นเป็นดิจิตอลเนาะ,ะการหันเป็นดิจิตอลของสซพอลาวและซึ่งมีจุดประสงค์และความจําเป็นในการใช้เพื่อการพัฒนาเนาเพื่อจะใช้ในการพัฒนาพื้นฐานโครงล่างด้านอ่าเราทุคมน้อยเอินเทอร์เน็ตให้ไปถึงไกลเนาะแบบนี้เนาะแต่ถือว่าในสซพอลาวเ,เนาะก็ยังพอดี ท่านมีระบบคุ้มกันที่มีพอร์กก็คือว่ายังเป็นประเทศที่ยังโบทันได้พัฒนาให้ีะบบกคเนาะคือว่าเพื่อนจะเอาเงินโตสาเบอร์นนี้ไปพัฒนาระบบเพื่อควมปลอดไัยยุ่ในศอกของเราให้มีความแน่นแฟ้นเน่อาเฮาจะบบได้คือลอกหลวงเสี่ยงนะเนาะจะประมาณนี้นะทุกคนเนาะแต่ในกรณีแบบนี้เนาะเฮาก็ถือว่าอะไรผู้ใดเสี่ยงเงินไปอ่ะแ อยากเสียเฮ็ดให้รีบูได้บ็อกเนาะ,นะเออประมาณนี้เลย,เลยนะก็ถือว่ามีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียเนาะแต่ถ้าเห็นได้ก็ถือว่ามีข้อดีเนาะแต่ก็เชื่อว,ว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นดีเนาะถ้าในกรณีแบบอ่าคุ้มกันแบบเออขอปละดภัไทยบกว่าจะเป็นการดูดเงินในบัญชีเขาอ,อย่างนั้นเนาะ,นะแต่ถือว่าถ้าตัวนี้มาแล้วก็ถ้าเพื่อนพัฒนาตัวนี้ได้เนาะก็ถือว่าป้องกัน อันนารตั้งที่อันบ่มาณได้ออกมาหนิดนั่นเองนะถ้าได้ก็ถือว่าสามพันกิโลนี่ก็ถือว่ายังน้อยเนาะแต่ยังบ่หลายเนาะทุกคนเนาะถ้าป้องกันได้นานได้งนะทุกคนเนาะแต่ช่วงแรกๆมันก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนะเนาะทุกคนแต่เพ่นก็มีการพัฒนาขึ้นนั่นเองออะเก็ว่าจังใดญเนาะทุกคนเนาะแต่ถือว่าได้ออกมาแล้วก็จะเป็นได้ใหญ่เนาะเออจะเป็นได้ใหญ่นั่นแหละเนาะแต่ก็อยากให้ทุกคนช่วยที่ก็คอยก็ตั้งใจเฮ็ดเบียกเนาะ เพราะว่าจะเป็นทางฝาก่วนที่ฮับพี่โชคตัวนี้เนาะหรือว่าอยากให้เฮ็ดเรียบยังจริงจังเนาะเออหรือว่าถ้ามีข้อดีกับสมเซยเนาะสมเซยที่เอาได้เสียไปเขาจะให้มันคุ้มกับการที่เขาเสียไป3,000ันกต่อเดือนนี่นั่นเองนะทุกคนเนาะโอเคเนาะที่สาที่ประมาณได้์เราไปนั้นเนาะก็จะเป็นไปตามอย่างนั้นนั่นเองทุกคนเนาะก็ถือว่าถ้าผู้ใดมีคำคิดคำเห็นก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ อกองสองประมาณนั้นเนองเนาะแล้วก็เพระว่าจะรวบรวมคำข่าวมาเรียงไปสรางเนาะที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้หูแล้วก็ได้รับทราบอีกนหนึงเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงไหลยห้อนเนาะทุกคน,น,นเนาะเออก็ถือว่ากล้าวเข้าสู่ฤดูฮ้อนเนาะใกล้จะเข้าปีใหม่กันแล้วเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าอยู่ในสอปลาว่านาะก,ก็ทุกคนออกไปซอกไปไสเน,นาะถ้าที่ระจงกระจกกัก ระมัดระวังเลเด้อก็ถือว่าได้ใส่หมอกใส่แมสเนาะแต่ช่วงนี้ก็ถือว่าขี้ฝุ่นกับไหลน็อตคนเนาะการท่าได้ออกการขี่รถยางนะรบกวนให้แบบว่าใส่แมสกันนะเนาะโอ้คนเนาะก็ถือว่ารักษาสุขภาพทำกาเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าถ้าขู่ขี่รถไงเนี่ยจะจะค่อยๆได้เนาะก็ถือว่าอ่ไม่ตนคนมีรถเยอะไปเนาะคนเนาะก็ถือว่าสภาพอากาศอยู่ในโซนเรากเริ่มฮ้อมแล้วนั่นเองนะ ก็ถือว่าเข้าเข้าสิเข้าเดนซี่กันได้เราทุกคนเนาะแล้วก็เอ๊ะนั่งกับลิ้นสงการนะทุกคนเนาะทีนี้ก็อาจจะเอ่อเดี๋ยวเขาจะมาเบิรงอีกเท่นึงเนาะว่ามีความหลายน้อยสำหรับน้องแต่ละสถานที่นั่นเองนะก็ถือว่าจะน่าจะโอเพ่อ่ออย่างตีที่ผ่านๆมาแล้วทุกคนเนาะที่ที่ผ่านมาก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะและยะนึงก็บจะเป็นโควิดเนาะแต่ระยะนี้ก็จะบอดี้ปิดโควิดนั่นเองนะทุกคนเนาะก็ถือว่าอ่อให้ทุกคนได้ลิ้น โครงการแบบเต็มที่เลยน้องทุกคนเนาะอ่นะควรเนี่ยจะนอกอินเทอร์เน็ตจะได้เอาไปเมื่อกี้นั่นแหละเนาะทุกคนเนาะจะถือว่าเพิ่นในประเทศไปแล้วเนาะจะถือว่าสาวพันธีมเนาะแล้วก็การใช้การถนนยังตั้งอยู่ในนครหลวงจันทร์เนา้องถือว่าเรื่องยเนาะทุกคนเนาะเรื่องไฟกับเพื่อนได้เปลี่ยนจากกำแพงนครไปเป็นอ่านครหลวงจันทร์เนาะทุกคนเนาะถือว่าอ่าถ้าผู้ใดยังพันได้ไปเปลี่ยนกับทุกคนได้ไปเปลี่ยนไวๆเนาะทุกคนเนาะ ก็เรียว่าเพื่นได้ออกมารกเป็นแบบนั้นมาเนะคนละกานให้ทุกคนได้ปฏิบัติเนาะก็เรียกว่าอยู่ประเทศนี้ก็ต้องได้ครับจะแบบ,ว,บนะว่าอ่าตัวระเบียบเนาะอ็เรียกว่าตัวระเบียบลดกฎหมายของประเทศน,นั้นๆนั่นเองนะทุกคนเนาะอ่าออเอาเป็นก็จะส่วนนด้เราต้องเห็นตามเพิ่นเนาะอ่าในกรณีภาครัฐเป็นเช่นอย่างไรเนี่ยต้องได้เห็นตามนะทุกคนเนาะกเรียกว่านะปฏิบัติตามนี่นนะอ่าส่วน ก็้ลยยังทนได้เป็นเพียนเนาะก็เป็นเปลี่ยนเนาะของเนาะแต่ถือว่าเฮาก็ยังทำได้เป็ปเพียนแค่เนาะเออแต่ยังไซป์ายเดิมเนาะแต่อีกอย่างนึงก็หลายคนก็จะคิดว่าเอออ่ากับแพงนครกับนครหลวงวิจัยมันแตกต่างกันอะไรเนาะคนเาก็คือว่าในเมื่อก่อนเนาะเฮาก็ใส์เป็นอ่ากับแพงนครเนาะกับแพงนครคือว่าป้ายอ่าอ่านครหลวงวิจัยนั่นแหละเนาะก็เนาะก็่ถือว่าเพิ่นได้หันมาเปลี่ยนเป็นอ่านครหลวงวิจัยเนาะก็เนาะก็่ถือว่า อ่าอันนี้กับยังบุหสาเหตุเธอเป็นอย่างต้องเปลี่ยนอนคนเนาะออย่างต้องเปลี่ยนนะั่นเองนะกะทิว่าอาจจะเป็นให้แบบให้มันเข้ากับอันซื่อนครหลวงเนาะประมาณนี้นะคนเนาะกะทิว่าอันที่เธาอยู่นี้จะเป็นนครหลวงมิจฉาเนส่วนนั้นอุปกรณ์จะเป็นกระเพงเนาะแต่ที่นี้จะเป็นนครหลวงจเนานะกระบอกไปซนะ้บไปซ้อมาเนาะกะทิว่าเพื่อนบวกขยี้เปลี่ยนกับเปลี่ยนนอนคนเนาะอ่โ,ะโอเคตามนั้นเลยเดี๋ยวนะ แต่ฝากทุกคนเนาะถ้ามักคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกนลังใจให้เอาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมอาจจะจะได้ยิงลายกิจกรรมว่าวระ่ำเนินเรือเรือไฟอย่างต่างตเนาะกระสีฮอนจะดูห้องแล้วอะไรอีกนรับกระชอพุ่นกับลายแหงเนาะช่วงนี้ยูนดาวเนาะถือว่าจีลดอออกดอกไปกระใช้หมกใช้แม่ไปเนาะอ่าเพืสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมอาจจะจะได้อำลาทุกทุกคน ถ้ามาคลิปนี้ก็สมัครกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้บัวมาทคลิปลตัวต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บัวม้าก็ได้เลี้ยกเจ้ากระบสบายดี